สวัสดียามเช้าค่ะมื้อนี้มาโรงเรียนบ้านแคน
ยางทะเล
เออยางทะเล ยางทะเลโรงเรียนเก่าข่อยละพี่น้องข่อยจะพามาขายของเด้อนี่ให้หน่อยนะ บรรยากาศในการขายของนะคะ นี่คนนั้นขายน้ำนะคะ โอ้ เอาแม่ค่ะพี่สาแถวแถวเต็มอยู่
<laughs> เป็นทั้งคู่เป็นทั้งแม่ค้าเลย
เออ เป็นได้หมดแล้วก้า
อ่าเติมน้ำโค้กนะครับ หนูหยิบหลอดเลยลูก
<laughs> อายุ อยู่มาซื้อน้ำอะไรคะ เดี๋ยวพี่แอลฟ้าขายให้
อ่ะหนูหนูเอาให้พี่หนูเอาให้น้องเขาลูก
บอกนิ้วโก เออมันมาข้างหน้า
เอาน้ำมีอย่างครับ น้ำแดง
ไม่ไม่ไม่ ชาเขียว
นักคุณครูคุณครูก็ต้นหน่อยๆนึง
นี่คือกูหนาวนะคะ
ใส่ใส่ใส่อีกนิด
นี่นิดนึงใช่ไหม
อ๋อพริกคุกใช่ไหม
ค่ะของปาปริก้า
อา
เป็น่สิบห้านะ จ้า เอาอะไรอีกห้าบาท
อันนี้อันนี้อันนี้เท่าไหร่นะคะ
สิบบาทจ้า
เอาดูไหมวะ มีใครบ้างวะ
เฮ้ยแม่ค่ะ
มาหน่อยเหรอตัวนึง
กินนี่เราก่อน
เอาน้ำยังครับ เข้าไปเลย เข้าไปเลย น้ำยัง
อะไรแก้วอะไรลูก แก้วสิบ
แกสิบลูกตัวตัว
แอลฟ้าแอลสิบลูก
เอาน้ำยังคะ
องุ่น
องุ่นองุ่น
นี่องุ่นแค่น้ำออกนะ สิบบาทจ้าใส่อะไรคะ ใส่ผง มะยอง มะยองเหรอ
เทให้เต็มลูก เออไอ้ฝ่ามันฉลาดว่ะเออกระทุ่งลงไปลูก
อ่ะ
สะเดน ซอฟินแล้วก็
จ้า
ใส่ลงไป
สิบบาทใช่ไหมลูก อ่ะสิบบาทลูกสิบบาท ใส่ผงใช่ไหม
ถอนพี่เขาสิบลูกที่ ที่ไอ้กูนกูนไอ้ข้างกลางนะลูกเออ
ใส่อะไรนะ
เก่งมาก ขายของให้นักเรียนนะคะ เด็กหน่อยนักเรียน โรงเรียนบ้านยางทะเล ยังก็ เอายังก็ เป๊ปซี่เป๊ปซี่ห้าบาทแก้วเล็กลูกแก้วเล็กเออเป๊ปซี่
ผงกับมายองเนส
เออ เดี๋ยวลง ยูทูบ ให้ได้นี่
มายองเนส
อ่ะรับตังค์กับพี่เขาด้วยลูก ห้าบาทแล้วส่งแก้วให้พี่เขา นั่นละ
ทอนห้าทอน
ทอนห้าบาทลูก
ตักน้ำแข็ง
อ่าขออนุญาตถ่ายรูปคุณครูนะคะ
เอาแบบไม่ใส่อันนี้ไหม เอาแบบไม่ใส่เส้นนะคะเอาแบบไม่ใส่เส้น
นั่นเห็นบอก
นี่หยัง
ก็บอกว่าแล้วมันสิขายดี
ใส่ผง
ส้มตำนะคะมีส้มตำหนังไก่ เด้อค่ะ
จะกินของแซ่บๆอีกแล้ว
คุณครูเอาอย่างนอ คุณครูเอาอะไรเนาะนี่เนาะ
เอาหนังไก่ค่
หนังไก่
หนังไก่
ะ
ฟ้าใส่นะลูก
สิบบาทอ่ะไปไปไปขายให้คุณครูหน่อยลูกสิบบาท
ส้มตำ
ส้มตำเอาไม่เอาเส้นไหมหยุดไม่เอาเส้นอยู่นี่มี
อุ้ยไม่เอาเส้นดีกว่าค่ะ
ไม่นี่ค่ะไม่เอาเส้น
เอากับข้าวเอาเปลี่ยนแม่ค้า
เปลี่ยนแม่ค้าใหม่แล้วค่ะ
สวยจังเลย
แม่ค้าหน้าใหม่
ค้าใหม่นะคะ กินผักกระเฉดบอ ไม่กิน
ไม่กิน
เอาฟ้าให้คุณครูเอาซ่อมใส่ด้วยลูก
เป็นยี่สิบพอดีใช่ไหมคะ
อันนี้ไม่เอาผักกระเฉด โอเคค่ะ แต่เผ็ดอยู่เด้อตัวนี้ใส่พริกแห้ง
ศีรษะ
โอ้โหเพชรเออ
เผ็ดเด้อ
น้ำมาค่ะ
คู่คู่แสบเลยดอก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ อุ้ย ไอ้ฟ้าขายของสิบบาทค่ะ
ใส่ผงไหมคะใส่ผงไหม
ค่ะ
ไม่ใส่นะ
อ่าเอาใส่น้ำจิ้มให้หน่อยค่ะ
ใส่น้ำจิ้มให้ให้หน่อยลูก แม่หาตักเองเลยมั้งที่บ้าน นู่นนู่นน้ำจิ้ม อย่า น้ำจิ้มอันนี้ลูกเออ ตักลูกตักให้ให้คุณครูตักเองก็ได้มั้ง
มีที่มีเนื้อปากไข่บ่ค่ะ
น้ำ
ไม่
ถุง
น้ำตัก
ไม่กระเทศไม่กระเทศ
สวัสดีค่ะอาจารย์ <laughs> อาจารย์เกตกับเมียกับเมีย ภรรยา
ต้อง
เอ้ยแม่ค้าส้มตำ
ยืมเงินไปอันนี้
โอ้ตำไปเลย
จ้า
เปิดส้มตำแสบๆนัวๆนัวๆแสบๆ เราบอกว่าออกมาชั่วโมงหนึ่งเลยนะชั่วโมงเหรอ
เดี๋ยวใส่ผงชูรสก่อนเด้อ
อ่ะตำตำตำเลยตำเลย
ใส่หลายแซ่บหลายเด้อ
<laughs> แต่ประหลาดเจ้าก็แสบแล้วพี่นาง
ไอ้พระตำเป็นมั้ ไม่
เดี๋ยวมันจะอร่อยเกิน
เพิ่นเปลี่ยนกาติพี่ปอด
สงสัยนางกินข้าวนางกินข้าวอยู่
ไปอุดร
เดี๋ยว
ไปอุดร
อืม
แล้วก็กลับมาร้อยเอ็ด
เอาตำโคกใหญ่ไปเลยมันก็จะมาตัก บ้านบ้านข้างในเฮ็ดอหย่างบัดนี้
ไหน
บ้านข้างในน่ะ
ไม่ได้ยัง
ปิดไว้ซื้อ
ไปทำความสะอาดได้หมู่บ้านใช่ไป ไปกวดเฮียนไปแล้ว บอกว่าจะเฮ็ดไรหลังไรหลัง
เอาไว้คนเศร้า
มันมามีคนมาเซาเหรอ
ฮะ คุณครู่เด้ เอาตำพริกไว้ซื้อ เปิดประเภท เผ็ดเผ็ด พอพอพอ
ไอเลน จำลองเหตุการณ์ฝนตกไอปีดเปียกเบิดเสือกันฝนค่ะ
เสียกันพ้นป่ะ
มา
เอาน้ำมีอย่างครับ
คนต่อไป เอาน้ำอะไรคะ
น้ำแดง น้ำแดงที่ขายดีแต่ว่า น้ำแดงขายดีกว่าเพื่อนเลยเนี่ย หนูหยิบหลอดเลยลูกหนูจะเอาหลอดเป็นหยัง
ใส่อาวุธผู้เมย์ใส่ มาค่ะ อีกสองคนนะคะเอาอะไรคะ
คนนั้นเอาน้ำมีหยังคะ
เอาน้ำยังคะ น้ำสีฟ้า
น้ำสีฟ้าน้ำสีฟ้าอหย่างวะ
บลูเบอรี่
เอาบลูเบอร์รี่อ่ะ น้ำสีฟ้า โอ้
มันลืมว่าเงินมันน้ำหมูบ่
โอ้ธรรมดาปะ
ผู้ใดเม่ ไอ้นิวโก้ ไหนนิวโก้อยู่ไหนนิวโก้
อ่า หนูหยิบหลอดเลยลูก เอาคู่จ่ายเงินให้บ่
เงินครู่เขามาฝากไว้ นักเรียนแม่เขาฝากไว้ให้
โอเค อ่ะแล้วหนูเอาน้ำอีหยังครับ สุดหล่อเอาน้ำอีหยัง
น้ำแป๊บสิ แป๊บสิ
แป๊บสิอันน้ำนี่บ่แซ่บเด้เอาบ่
เอาแป๊บซี่ให้
เอาแป๊บสิแป๊บสิ
แอลฟ้าขายจะหมดแล้วนะคะแม่ค้า ตอนเที่ยงตัวบุญไหวก็นี่
เหรอ อันนี้อันนี้ออเดอร์บ่
บุญไหว แค่เบาๆจิ๊บ
ขออนุญาตถ่ายเด็กน้อยนะเด้อ
ค่ะถ่ายเลยค่ะ
เอาน้ำยังค่ะป้าเพนนะคะ มาแล้วลูกค้าข่อย สวัสดีค่ะลูกค้า สวัสดีครับ ซื้ออะไรครับ ซื้อน้องบีบ จะซื้ออีหยังครับ ซิ
เอาขนมมา
ซิซื้อขนมอีหยังครับ
เอามาขายเอาฟ้าขายน้องหน่อยเอาไหนคะเอาตังค์แล้วลูกไปเอาตังค์เอาตังค์กับน้อง
เอาฟ้ามาขายเลย มายืน มายืน
เอาตังค์กับน้องเร็ว ไหนเอาตังค์ไม่กี่บาทเอาตังค์มาให้พี่ดูก่อนให้ให้พี่เอลฟ้าดูก่อนมีเงินจักบาท เอาเงินให้พี่เอลฟ้าก่อน <laughs> สิบบาทได้สองอย่างนะบีด
มาแล้วเอาเลยครับ ป้าดบัดนี้มาหึงๆเลยบัดนี้
บีดเอาอะไรลูก เอามาเอาน้ำนะลูกไอ้ฟ้า
ขอถ่ายวิดีโอคุณครูหน่อยนะคะผมเดี๋ยวมาแล้วโอ้เด็กหน่อยเด็กหน่อย
มาไอ้ฟ้ามาขายน้ำลูก
ไอ้ป้าไปขายน้ำเดี๋ยวแม่จ่ายเอง เป็นบริเวณโรงเรียน โรงเรียนบ้านยางทะเลโรงเรียนเก่าข่อยละพี่น้อง นี่โรงเรียนบ้านยางทะเลนะคะ นี่โรงเรียนบ้านยางทะเล อันนี้ก็เป็นบ้านสีฟ้า ร้านค้าของเรานะคะ เขาจะขายอันนี้ห้าบาทห้าบาทห้าบาท ห้าบาทนะคะห้าบาทอันนี้สิบบาท น้ำก็ห้าบาทใช่ไหมลูก ส้มตำเท่าไหร่คะ ส้มตำสิบบาทเอาก็ถูก Fem อย่า fem baht fem baht fem baht
เอาอย่างครับจากสี่แก้วห้าแก้วสิบครับ
เป๊ปซี่ เป๊ปซี่แก้วสิบอันนี้แก้วสิบลูก
ฮะ
มาแม่ตักให้หนูเติมเป๊ปซี่นะ
พันพันถุงพันถุง
อ่ะหนูเติมเป๊ปซี่ให้พี่เขาลูก พี่หรือน้องก็ไม่รู้อายุเท่าไหร่จ๊ะ
สิบสี่ครับ
สิบสี่ว้ายสิบสี่ละบอ อ่ะหนูเอาหลอดเองนะลูกนะ อ่ะหนูรับเงินกับพี่เขาลูกสิบบาท
รับเงินก่อนเด้อค่อยเทให้เด้อ
เอาเหรอ
แม่เป็นคนมาตามน้ำแข็งก็ได้ตามน้ำแข็งให้
อะไรคะ ชาใช้แก้วหารับเงิน
อันนี้ป้าอยู่ไหนคือบ่เห็นวะ
รับเงินห้าบาทเร็ว
อยู่อะไร
หมดแล้วค่ะ อ่าไปแล้วคลิปนี้จบเท่านี้นะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย